วัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ วันนี้นะครับผมพามาแนะนำนะครับรถ Toyota Vigo เครื่องยนต์ 3,000 ตัว E Prerunner นะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ทำการนะครับทำสีรอบคันนะครับ ลูกค้าแต่ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะครับทำสีเพราะว่านะครับสีมันงอกนะครับงอกก็คือแดดเลียนั่นเองนะครับ เป็นสีที่ ซีดนะครับ แล้วก็ลอกนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็สันนิษฐานว่าในการจอดตากแดดนะครับ เยอะๆนะครับ ลูกค้าเราไปดูภายในกันครับลูกค้าแล้วก่อนตัดสินใจนะครับ ถ้าใคร ได้ชมรีวิวนะครับเนี่ย ชมรีวิวดูนะครับว่าทำสียังไงนะครับเนี่ยทั้งสีบางๆนะครับ ทั้งคันนะครับ ลูกค้าผมได้ทำการอาบน้ำรถคันนี้นะครับ ภายในนะครับ ดูไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ลูกค้าการันตีได้นะครับ ไม่มีชนหนัก มีแต่ไรฝุ่นเฉยๆนะครับ สีเดิมในข้างในสีเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับตะคงตะเข็บนะครับ ตะคงตะเข็บนี่เดิมนี่รอยสีรอยคราบทำสี นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้ขี้เหร่เลยคันนี้นะครับ แต่ว่าภายในนะครับมันมีฝุ่นไรฝุ่นเยอะนะครับ ไม่รู้เศษอะไรบ้างดูครับ ลูกค้า ไม่รู้เศษอะไรบ้างนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ ไม่มีผุแน่นอนนะครับ ลูกค้าพื้นตรงนี้ไม่มีผุแน่นอน <coughs> ขออภัยครับ เนี่ย ไม่มีผุแน่นอนไม่มี สนิมแน่นอนนะครับรถคันนี้ พื้นเป็นยังไงพื้นข้างบนนะครับ ดูนะครับ หลังคานะครับ ลูกค้าหรือมาทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ หรือมาทำความสะอาดให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ภายใน เนี่ยกระจกเปลี่ยนมาใหม่นะครับ กระจกเปลี่ยนมาใหม่นะตัวนี้ผมทำเปลี่ยนมาใหม่ให้นะครับ ลูกค้า มาดู ด้านท้าย ด้านท้าย เนี่ยบางๆนะครับ ลูกค้าทำสีมาบางๆนะครับ โบ๊ะบางๆขัดสีนะครับ ตัวนี้มันแตกนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ลูกค้า เปิดท้ายได้ไหม ท้ายนะครับ ท้ายนะครับ เนี่ย หมุดเม็ดอาร์คยังเหมือนเดิมนะครับหมุดเม็ดอาร์คมีเหมือนเดิมไม่มีชนท้ายแน่นอน ก็มีรอยสนิมบ้างนะครับตรงพื้นแม็กไลเนอร์นะครับ อ๋อช่างดิกไม่ทำให้เลยเดี๋ยวจะไปแก้ ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ส่วนด้านนี้นะครับ ก็ทำมาเหมือนกันนะครับ ลูกค้าทำมาเหมือนกันไม่เลยว่า นั่นนะครับ ไม่มีความแน่นอนผมการันตีได้นะครับ กระจกหลังก็โตโยต้าอยู่เลยนะ กระจกด้านข้างก็โตโยต้านะครับ ลูกค้าเนี่ยกระจกประตูนะครับ กระจกหน้าต่างเนี่ย ก็เป็นของโตโยต้านะครับ บางๆนะครับ ลูกค้าคันนี้บางๆ มาดูฝั่งนี้ดิ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ เราก็รื้อออกมานะครับรื้อออกมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ จะให้สุภชัยประกอบนะครับ หรือทำความสะอาดนะครับ ทุกชิ้นนะครับ เราก็เอามารื้อ เนี่ยภายในนะครับ มาดูตะเข็บฝั่งนี้นะครับ ลูกค้า ซ้ายขวา เนี่ยซ้ายขวา ได้หมดเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีคว่ำแน่นอนไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับประตูเดิมนะครับประตูโรงงานเดิมดูยังไง นะครับน้อยนักนะครับลูกค้าที่จะได้ดูรถภายในอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็รีวิวให้กับลูกค้าให้เห็นเลย นะครับ ส่วนสภาพภายในตัว ถ้าไม่ได้แกะมาทำความสะอาดลูกค้าดูสภาพนะครับ สกปรกมากนะครับลูกค้าน้ำสกปรกมากเอาเราไปดูภายในไอ้ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดี๋ยวผมยังไม่เปิด อันนี้ กระจกตัวนี้เขาใช้ฝาครอบเฉยๆนะครับกระจกด้านข้างเนี่ย อันนี้เขาเปิดแล้ว เอา เนี่ยอันนี้ก็จะแต่งเฉยๆครับฝาครอบแต่งมันเฉยๆไม่ใช่ไฟหน้านะครับ อึบเอา เดี๋ยวนะครับลูกค้าเดี๋ยวอึบ โอ้โห เดี๋ยวให้ไปชมหลังคาไปก่อนนะครับนี่ ผมรีวิวแบบสดๆนะครับลูกค้า เอาแบบไม่ได้ยังไม่เลยนะครับ นี่อันนี้เขาใส่นี่มาใหม่เฉยๆนะครับที่จริงแล้วก็สีดำข้างในนะครับเขาใส่แต่งมาเฉยๆเป็นกรอบไอ้สีแดงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับลูกค้า แบตเตอรี่แบบลูกใหม่เลยนะครับ เนี่ยหม้อน้ำดำๆอย่างเงี้ยเนี่ยลูกค้าได้ดูเนี่ยไม่ค่อยทำความสะอาดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้ ทำให้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะ ทำความเปลี่ยนเฉยๆมันก็จะมีกระปุกตรงนี้ก็ยังสีคล้ำอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้งานก็ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราดูแลให้ตัวนี้เป็นระบบเบรก ABS นะครับ เครื่องยนต์แห้งดีนะครับลูกค้าเครื่องยนต์แห้งดีไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ หมายเลขคันหน้าเดิมนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวนี้ผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ดำสกปรกยังไม่ได้ล้างนะครับลูกค้า ย้ำรถเข้ามาใหม่ๆเลยยังไม่ได้ล้างทำสีมาแล้วผมก็รีวิวให้กับลูกค้าได้ชมเลยนะครับ รถคันนี้ราคาที่ 289,000 บาทเองครับลูกค้าอ่ะ 289,000 นะครับก่อนปีใหม่นะครับเนี่ยก่อนปีใหม่ลูกค้าอยากได้ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ062 696 6229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็รีวิวรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับเตรียมจะล้างนะครับลูกค้าให้กับลูกค้าได้ชมก่อนนะครับ คันนี้ ก็จะล้างแล้วก็ให้กับลูกค้าได้ชมนะครับว่าภายในเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงนะครับเข้ามาใหม่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เครื่องยนต์ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับลูกค้า กุญแจก็อยู่นี่มีกุญแจ2ลูก นะ เครื่องไม่หลวมนะครับลูกค้าเครื่องไม่หลวม ไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่300,000ไมล์รุ่นนี้มันชอบเสียนะครับ ลูกค้าบางทีเนี่ย ขี่ไปสักพักหนึ่งกระพริบผมก็ไม่มันตามอายุครับมันเริ่มกระพริบกระพริบมันก็เริ่มเสีย นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ดังเรียบนะครับ ส่วนมากโตโยต้าก็ไม่มีไอหรอกครับ ลูกค้าไม่มีไอ นะไม่มีไออะไรเลยนะครับ เนี่ย เครื่องยนต์ดีอยู่นะครับ ลูกค้าแต่ถึงว่าไม่ได้เปลี่ยน น้ำพักหม้อน้ำเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยไปเปลี่ยนเฉยๆ ถามว่าเครื่องยนต์โอเคไหม ก็ ใช้ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวผมก็เช็คอีกทีนึงนะครับ ลูกค้าก่อนลูกค้าจะได้รับนะ ตัวนี้เราก็ทำให้ ลูกค้าแอร์เย็นหรือเปล่าอ๋อแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น ช่องแอร์เราก็ไปทำความสะอาดนะครับข้างในเราก็ทำความสะอาดมาเหมือนกันนะครับ ลูกค้า เนี่ย มี300,000เครื่องยนต์ดีนะครับ เครื่องยนต์ดีใช้ได้นะครับรถ ปูนนี้แล้วอันนี้ก็จะเอาออกนะครับ ลูกค้าเนี่ยมันเป็นที่ครอบแล้วเขาใส่แต่งมาเฉยๆเดี๋ยวผมก็จะเอาออกนะครับ เนี่ย แล้วก็ขัดไฟหน้าให้ใหม่นะเพราะสองข้างเดี๋ยวนี้ มันแทบจะไม่มีขายแล้วล่ะนะครับเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับเนี่ยตัวกระจังหน้านี่ อาจจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับมันใครชอบอันนี้ก็บอกได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนใหม่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เอาออกนะตัวหูกระจกตรงเนี้ย <laughs> อันนี้ของตกแต่งภายนอกที่เขาแต่งมาตั้งแต่เขาซื้อนะครับ ลูกค้าอันนี้มัน แล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยมันไม่สวยแล้ว นะครับหาซื้อ แบบนี้ก็คงยากนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ลูกค้าที่อยากได้รถยนต์มือสองติดตามเข้ามาใหม่แล้วก็ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนเราแล้วกันนะครับเนี่ยคันนี้ถอดน็อตขยับนะครับน็อตขยับถอดทำสี ติดตามใหม่ติดตามเก่านะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ลูกค้าที่อุดหนุนนะครับทุกที่นะครับที่เราไปส่ง ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้รถยนต์มือสองนะครับตรวจสภาพก่อนให้กับลูกค้าก่อนนะครับ เพื่อจะได้ลูกค้าจะได้รถสวยๆเอาไว้ใช้งานและก็พร้อมใช้นะครับ ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์พร้อมทีมงานลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคันไหนใหม่มาผมจะรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมนะครับ คันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ